สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาทรงปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณมาด้วยความเรียบร้อยจนกระทั่งเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2460 จึงทรงลาราชการเพื่อทรงผนวดเป็นเวลา1 พรรษา การพระราชพิธีทรงผนวดจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นพระอุปัชฌาย์ทรงได้รับฉายาว่าประชาธิโป หลังจากนั้นเสด็จประทับจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหารตามราชประเพณีประทับที่พระตำหนักปัญญาและพระตำหนักทรงพรตตามลำดับ ความตอนหนึ่งในหนังสือเกิดวังปารุษของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์กล่าวว่า ครั้งนั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลื้มพระราชหฤทัยในการทรงผนวดอย่างยิ่ง ย่าเสด็จไปฟังเทศน์กับฟังสวดมนต์เย็นเกือบทุกๆคืน ทรงศึกษาพระธรรมวินัยด้วยเอาพระทัยใส่จนทรงสอบผ่านประโยคนักธรรมชั้นตรีทั้งยังทรงสามารถแต่งเรียงความแก้กระทู้ธรรมหลายเรื่องและมีถึง3เรื่องที่ได้รับรางวัล เป็นเหตุให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงชวนให้ทรงอยู่ในภิกษุภาวะไปตลอด แต่พระภิกษุสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทรงปฏิเสธด้วยทรงมีจิตปฏิพัทธ์หม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระญาติสนิทมาอยู่ก่อนแล้ว แต่อาจกล่าวได้ว่าการทรงผนวดส่งผลมาจนเสด็จขึ้นครองราชย์นั่นคือความใส่พระราชหฤทัยในพระราชกรณียกิจทางการศาสนาที่มีมาตลอดรัชกาล พระที่นั่งวโรภาสพิมานพระราชวังบางปะอินคือสถานที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพิธีอภิเษกสมรสพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชากับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี นับเป็นการอภิเษกสมรสตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการเสกสมรสแห่งเจ้านายในพระราชวงศ์คู่แรก หลังจากทรงลาผนวดแล้ว สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทรงมีหนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอภิเษกสมรสความตอนหนึ่งว่า บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้ปฏิพัทธ์รักใคร่กับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีธิดาแห่งเสด็จน้า และข้าพระพุทธเจ้าอยากจะใคร่ทำการสมรสกับเจ้าหญิงนั้น หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี พระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ พระอนุชาในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงได้ทรงอุปถัมภ์ท่านหญิงมาตั้งแต่พระชันษาได้2 ปี พระราชพิธีอภิเษกสมรสครั้งนั้นมีการริเริ่มแบบอย่างธรรมเนียมใหม่ เช่น มีการตั้งกระทู้กราบทูลและทูลถามคู่อภิเษกสมรสถึงความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย และการทรงลงพระปรมาภิไธย มีพระบรมวงศ์และข้าราชการ ลงพระนามและลงนามเป็นพยานในสมุดทะเบียนแต่งงาน หลังจากทรงอภิเษกสมรสทั้งสองพระองค์ประทับณพระตำหนัก ซึ่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เพื่อพระราชทานเป็นของขวัญในบริเวณที่ดินริมคลองสามเสน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าวังสุโขทัย ทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่างของสังคมสยามให้นิยมการมีภรรยาเพียงคนเดียว